ก่อนจะปูดปูดเลยนะ
น้ำเที่ยว
จมน้ำมาแล้ว
เฮียอะไรจอย ชีวิตมึงจะอยู่กับโทรศัพท์จริงๆเฮียเลย
สองกี่เดียว
เบอร์หนึ่งไม่เคย
เบอร์สอง
เบอร์หนึ่งนี่โมมันไม่ขึ้นบุกมันไม่เคย
ไม่เคยอ่ะไปความไงเลยจอยไปหงายท้องเธอ
สิบสามเปอร์เซ็นต์
หงายท้องอะไร
เบอร์หนึ่งอ่ะ
ไม่มียักไม่มีหงายท้องครับ
ไปตูดจมมา
มันไปจมไม่เกย
มันไปจมตรงไหนมันตกไปในห้วยที่ว่าเราไปนั่งกินเหล้าเขาน่ะ
จะไม่โคดึงขึ้นเนาะ
เออ
ไม่ได้เอาไปความทางไหนแล้ว
มันไม่ได้ความ
เบอร์สามนี่หมัดหมาดเลยอะ เอาสามหมื่นนะ ที่ตะเล็กก็ไปความนะที่ทำมาใหม่เนี่ย
เออนี่มันรถเบอร์เจ็ด
เอ้ยสามคิวเนี่ย
เออ โน่นบอกไอ้ขัดเบอร์สามของพี่มิตรชัยนนท์จากตอนที่จมน้ำอ่ะ
ก็ชอบไปในน้ำมันร้อน เอายังไงวะเนี่ยไม่โทรมาบอกมากล่าวเลยวะ
เอ้า
เออ
ฟังมาขับเขาลูกเสียวันแรกนี่ขับเบอร์สามแล้วไปนู่นเลยแล้วเราอ่ะเขาดิ้น เหยียบฝุ่นตลบอ่ะ
ตา อ๋อตลาดนัดตลาดนัด ครับรู้จักไหม ครับกดนะครับ